ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับกับช่อง arthit21 นั่นเองนะครับใน EP นี้หรือว่าในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมจะพามารีวิวค่าพลังนั่นเองนะครับหรือว่าแนวทางการอัพเวลตันนักเตะทั้งหมดนะครับ6คนด้วยกันนะครับที่อยู่ในแพ็ค Big Time and Epic AC Milan นั่นเองนะครับนำทัพมาโดยพระเจ้านะหรือว่าสลาตันนั่นเองนะครับโอ้โหถือว่า overall สูงมากๆนะครับทุกคนนะ แล้วก็นี่ครับทั้งหมดเลยนะ ที่เป็นนักเตะ Epic ของ AC มิลานทั้งหมด 6 คนด้วยกันนะครับว่าจะมีแนวทางการอัพยังไงบ้างนะครับในคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับหรือว่าใครสุ่มฟรีได้เลยนะครับตัวไหนกันบ้างนะครับก็มาดูแล้วก็ลองอัพตามกันได้ก็แล้วกันนะครับทุกคนนะเหมือนเดิมครับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามผมหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนคนละ1ไลค์เนี่ยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับมา ผมเริ่มตัวแรกก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับกาตูโซนะครับทุกคนสำหรับกาตูโซนะเป็นกองกลางตัวรับ destroyer นั่นเองนะครับ ถ้าผมให้เป็นโค้ชนะครับคาเปโรนะโค้ชคาเปโรนะครับทุกคนดูครับ ถือว่าเกมรับค่อนข้างสวยนะถ้าอัพ auto แบบนี้ครับอยู่ที่104แล้วถ้าเราเพิ่มใส่ booster เม็ดที่2นะครับใครที่อยากได้นะครับความดุดันเป็น100เหมือนกันนะครับให้เพิ่ม hard worker เข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น hard worker ก็อยู่ที่104นะฮะทุกคน มาลองเพิ่ม shutdown ไหมปึ๊บ ถ้าเราเพิ่ม shutdown นะครับทุกคนจะได้มีส่วนในเกมรับ100นะเกมรับ101หรือว่ามีส่วนในเกมรับ100นะครับ tackle 102เลยนะทุกคนถือว่าสูงมากๆนั่นเองนะครับแต่ว่าใครที่อยากอัพแบบนี้นะครับทุกคนอยากให้ speed ต้นนะครับทุกคนได้นะแต่ว่าผมว่าแนะนำเป็น hard worker ไหม ปึ๊บนะครับจะได้เพิ่ม speed ต้นด้วยนะทุกคน ให้เป็น90ง่ายๆนะฮะ เรามาลดนะครับ ลด นะครับใน จ่ายบอลก็ได้นะหรือว่าจะไม่ลดนะครับเอาเป็นลด speed แล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับตอนนี้มีอยู่ 90 นะทุกคนเนี่ยสามารถลดได้นะ ปึ๊บนี่ครับให้เป็น 90 แบบนี้ เอามาเพิ่มใส่นะครับนี่ครับสำหรับ speed ต้นนะครับ ก็จะได้เป็น 90 นั่นเองนะครับใครที่ไม่อยากลดเกมรับลงเยอะนะทุกคนนะ ถือว่าค่อนข้างจะสวยนะ เอาไว้ประมาณนี้นะแต่ว่า jumping นะครับขาดอีกอยู่ 4 นะครับก็จะได้ความแข็งแกร่งเป็น 90 นะทุกคน แต่ว่าเราต้องยอมลดนะครับนี่ฮะ ยอมลดเกมรับลงนะถึงจะได้ปึ๊บ ปึ๊บนี่ฮะ OVR 104เหมือนกันนะครับแต่ว่าใครที่ไม่ซีเรียสมากนะครับผมแนะนำแบบนี้ก็แล้วกันนะค่อนข้างจะตึงอยู่สำหรับเกมรับมีความเร็วด้วยนะครับมีหรือว่าเกมรับ 99 นะครับมีเสียในเกมรับ 99 นะครับ tackle 100 ความดุดัน 100 นะ speed ต้นครับ 90 เท่ากันเลยนะครับแล้วก็จะมีความแข็งแกร่ง 90 นะครับ stamina 95 นั่นเอง นี่ครับ OVR 104 นั่นเองนะครับใส่ booster Hard Worker ก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางการอัพกาตูโซนะครับ Destroyer อีก 1 คนเหมือนกันสำหรับอยู่ในแพ็คนี้นะครับ คนที่2ครับก็จะเป็นแบ็คขวานั่นเองนะครับออสโดนะครับทุกคนปึ๊บ ถ้าเราใส่มานะครับแบบ auto กันก่อนนะครับอยู่ที่ 103 นั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากเลือกนะครับให้เน้นเกมรับหน่อยผมว่าเป็น shutdown ไหมนี่ครับเพิ่มมาเป็น shutdown แบบนี้นะทุกคน ก็ถือว่าค่อนข้างจะแจ่มอยู่นะถ้าเราอยาก ใส่นะครับเป็น shutdown แบบ auto นะครับ104นะผมว่าก็ โอเคแล้วนะถ้าใครไม่ ซีเรียสอะไรมากนะครับถ้าเราลด speed ลงนะครับ ยิงแรงของเราก็จะลดลงนะ นี่ครับ นอกจากเราจะไม่เอานะครับในเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับ ลดลงดูครับปุ๊บ ถ้าลดลงหมดนะครับเอามาใส่เกมรับ นี่ครับ ก็จะได้นะฮะนี่ก็จะได้เป็น 90 นะครับสำหรับมีส่วนในเกมรับนะแต่ overall นะครับอยู่ที่ 103 นะครับ การจ่ายบอลนะครับลดลงอีกนะครับได้มา2 point เอามาใส่ความแข็งแกร่งดูนะครับนี่ ก็อยู่ที่ 103 เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากได้มีส่วนในเกมรับนะครับให้ถึง 90 แบบนี้นะครับสำหรับ ออสโดแบ็คขวานั่นเองนะครับแต่ว่า speed ต้นค่อนข้างจะน้อยอยู่นะไม่ถึง 90 เลยนะครับ 88 นั่นเองนะครับถือว่าเน้นเกมรับนั่นเองนะครับสำหรับในสายนี้นะ นี่ครับ skill ก็ถือว่าค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่สำหรับแบ็คขวาออสโดอีกหนึ่งคนนั่นเองนะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับ overall 104 นะครับยังไม่รวม boost ถ้าเราใส่ booster เข้าไปเมตรที่ 2 นะครับเป็น goalkeeping นะครับ105 แล้วนะทุกคน ดูครับ105 นะสวยแล้วนะดูครับสำหรับค่าพลัง GK ครับ98 90 95 92 96 นะครับมีส่วนสูงอยู่ที่ 191 นะครับ อายุ 33 นะครับแต่ว่าสังเกตดีๆครับ นี่ฮะ jumping นะครับยังไม่ถึง 90 นะ ถ้าเราอยากได้ 90 นะครับ ลองลด GK 2 ลงปึ๊บปึ๊บเอามาใส่ jumping ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ OVR นะครับ 105 เหมือนเดิมนะครับทุกคนดูครับค่าพลังโอ้โหเพิ่ม jumping การกระโดดมานะครับเป็น 90 แบบนี้นะครับผมขอแนะนำอัพแบบนี้กันแล้วกันนะครับ OVR คงที่ 105 เหมือนเดิมนะครับใส่ booster เมที่ 2 เป็น goalkeeping ไปนะครับถือว่าค่าพลังค่อนข้างจะสวยแล้วก็ skill ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ สำหรับผู้รักษาประตูอีก 1 คนเหมือนกันนะครับ แล้วก็รุดกุลลิตนะครับอีก 1 คนนะครับเป็นสไตล์ hole player นะครับส่วนสูงดีมากๆนะครับ190 อายุ 26 ปีเท่านั้นนะครับถ้าเราใส่ booster มือที่ 2 ไป นะครับเป็น striker นะฮะปึ๊บ ทุกคน ถ้าเป็น striker นะครับก็ยังอยู่ที่ 106 นะถ้าเราเปลี่ยนโค้ดดู อินซากิไหมปึ๊บนะครับ ก็ยังอยู่ที่ 106 นะครับ ถ้าเรานะครับมีเกมรับนะครับ มีอยู่ 1เอาออกไป ปึ๊บ นะครับออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้มันจะมีนะครับส่งบอลสั้นนะครับ low pass 89 นะครับจบสกอร์ครับ 89 อยู่นะ ถ้าเรายอมลดลงปึ๊บ ปึ๊บนะฮะเอามาใส่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ฮะ จะได้อยู่ที่ 106 เหมือนกันนะครับแต่ว่าการจ่ายบอลยาวนะครับ 89 นะครับยังไม่ได้เพิ่มมานะทุกคน ถ้าเราจะมาลดอีกนะครับ ลด dribbling ก็ไม่ได้นะ จ่ายบอลก็ไม่ได้นะครับจบสกอร์ก็ไม่ได้นะทุกคนดู speed ก็ไม่ได้แล้วนะ นี่ครับไม่ได้แล้วครับต้องยอมนะครับทุกคนการจ่ายบอลยาวนะครับจะไม่ได้นะ ถ้าเป็นโค้ชอินซากินั่นเองนะครับนี่ฮะ พลังแฝงนะครับ หน้าต่ำเอ็ดนะครับอยู่ที่ 107 เลยนะครับผมว่าอัพแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะ speed นะครับ90 speed ต้น 90 นะครับยิงแรง 93 นะครับ ball control 95 dribbling 92 นะครับ tight possession 90 นะครับส่งบอลสั้น 90 จบสกอร์ 90 นั่นเองนะครับ skill ก็ถือว่าค่อนข้างจะ ตึงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับรถกุลเลตนะครับก็ลองอัพตามดูนะใครที่เปิดได้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับกองกลางตัวรุกเป็นสไตล์ Creative Playmaker นะครับ AMF Costa นั่นเองนะครับสูง 180 นะครับอายุ 30 ปีนะครับยังไม่ใส่ booster มินิ2อยู่ที่ 105 นั่นเองนะครับถ้าเราเพิ่ม booster เป็น striker นะฮะปึ๊บ 106 นะครับโค้ดเป็นอินซากิอยู่นะทุกคนนี่ฮะ ตอนนี้นะครับมีค่าพลังนะครับจบสกอร์นะครับ87 ลูกโค้ง 87 นะยิงแรงนะครับ 88 นะทุกคน ถ้าเรายอมลด dribbling ลงนะครับเรามีเกมรับอยู่ 1 ออกไปก่อนแล้วกันนะครับลองดูนะ เดี๋ยวเรามาโมกันใหม่นะครับ dribbling ลดลงสักหน่อยนะครับ ปึ๊บนะครับเราลองมาใส่ จบสกอร์ดูครับปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะเป็น 90 แบบนี้ครับเหลืออยู่ 7 แต้มนะครับ เอามาใส่ปึ๊บปึ๊บนี่ครับ105นะ นี่ครับเอา105ก็ถือว่าสวยนะทุกคนจะเหลืออยู่ที่1 point นะ เราเอาไปใส่ไหนก็ได้นะหรือว่าจะใส่ jumping นะ นี่ฮะ ใส่ไปก็ได้นะครับนี่ overall อยู่ที่105นะผมว่าก็เพิ่มมาค่อนข้างจะเยอะนะครับจบสกอร์เป็น 90 ลูกโค้งมาเป็น 90 นะครับ speed นะครับเป็น 90 ยิงแรงมาเป็น 91 แบบนี้นะครับ overall อยู่ที่ 105 นะครับทุกคนนี่ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะ skill ก็ถือว่าค่อนข้างจะแจ่มอยู่นะ มี double touch ด้วยนะครับ long ball นะครับ long link curler นะครับ long link shooting one touch pass outside นะครับ outside curler นะครับ show control มี through passing นะครับ skill การจ่ายบอลยาวมีนะครับ skill พิเศษมีนั่นเองนะครับสำหรับกองกลางตัวรุกนะครับ creative playmaker ผมว่า 105 ก็กำลังสวยมากๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะครับ พระเอกหรือว่าพระเจ้าในแพ็คนี้เลยนะครับสลาตันนะครับทุกคนโอ้โหเป็นสไตล์ Fox in the Box นะครับถือว่า มาค่อนข้างเซอร์ไพรส์เอามากๆนะครับ ส่วนสูงกันอยู่ที่ 195 เลยนะอายุ 28 ปีเท่านั้นนะครับ ถ้าเราใส่ booster 1 เม็ดไปนะครับ โค้ด booster ไปอยู่ที่ 109 เลยนะ ถ้าเราใส่ booster เม็ดที่ 2 ไป เป็น striker นะฮะอยู่ที่ 110 นะครับโอ้โห อะไรจะโหดขนาดนี้ครับเป็นตัวแรกในเกม eFootball เลยครับที่มีค่าพลังอยู่ที่ 110 นะครับเกินหน้าเกินตาเมสซี่ไปเลยนะครับ ดูความเร็วครับไม่ช้าเลยนะ ตอนแรกคาดการณ์กันว่า ค่าพลังความเร็วนะครับจะน้อยมากๆนะครับดูฮะ ถือว่าลงตัวเลยนะถ้าเราใส่โค้ชอินซากิเข้าไปนะครับต้องเป็นโค้ชอินซากินะทุกคน อัพแบบ auto สวยแล้วครับแต่ว่าจะขาด jumping การกระโดดนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะเพิ่มมาอีก2แต้มก็จะได้เป็น90แล้วนะครับ ก็จะ perfect มากๆนะครับทุกคนสำหรับสลาตันนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเรามาลดนะครับเกมรุกนะครับลด speed ต้นลง ก็ได้นะ ปึ๊บนะครับได้มา3 point เลยนะทุกคน ปึ๊บนี่ฮะ เอามาใส่นะครับก็จะได้อยู่ที่105เหมือนกันนะครับเหลืออยู่อีก1แต้มนะครับ เรามีนะครับนี่ฮะ low pass อยู่ ออกมา1นะครับผมว่าจะเอามาใส่นะครับสำหรับ speed นะครับแต่ว่าต้องการอีก1แต้มนะครับผมจะลดลง dribbling ลงนะฮะเอามาใส่ speed นะฮะ ปึ๊บนี่ครับ จะเพิ่ม speed ขึ้นมาเป็น91นะฮะทุกคนดู โอ้โห สวยมากๆนะ เกมรุก 97 นะครับ จบสกอร์นะครับ 100 เลยนะ ลูกโหม่ง heading อยู่ที่ 85 นะครับ ฟรีคิกนะครับ 82 ลูกโค้งอยู่ที่ 83 นะครับ สปีดนะครับ 91 สปีดต้น 92 นะครับ แล้วก็ยิงแรงนะครับ 96 jumping การกระโดดอยู่ที่ 90 ความแข็งแกร่ง 96 นะครับ stamina นะครับอยู่ที่ 83 balance การทรงตัว 81 นะครับ skill การจบสกอร์นะครับแล้วมี skill สุดพิเศษใหม่ด้วยนะ ถือว่าตึงมากๆนะครับ ใครที่อยากเพิ่มนะครับ ไปเพิ่มพวก sole control นะครับ หรือว่า double touch นะทุกคน skill การจบสกอร์เข้าไปอีกนะ บอกเลยจะโหดมากๆนะ ผมว่าน่าจะโหดสุดๆเลยนะสำหรับสลาตันนะครับ น่าจะเก่งที่สุดในเกมนะ เพราะว่ามีค่าพลัง overall นะครับอยู่ที่ 110 เลยนะทุกคน โอ้โห ดูครับ ตอนแรกคาดการณ์กันว่าความเร็วจะไม่ถึง 90 นะ นี่ 91 92 ถือว่าเซอร์ไพรส์เอามากๆ นั่นเองนะครับสำหรับสลาตันนะทุกคนนะใครที่เปิดได้แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ลองอัพแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อย คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ